ย ทำไมพูดได้อะ โอ้ยเซ็กซี่มากเลยอะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Ah-Arr Thipphawan นะคะ วันนี้อาจะมาอัด reaction ค่ะทุกคน โดย reaction ที่จะมาอัดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น reaction ของน้อง GulfKanawut นะคะ คลิปของช่องจิกกะบาลค่ะทุกคน ใน แฮชแท็ก jiggabanMissionsxGulf นะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ติ๊ง จิกกะบาลคืนใจเสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมีห้าภารกิจพิชิตไปกับกัฟนะคะ ภารกิจของเราภารกิจที่หนึ่งคือพูดให้ฟังชัดๆหน่อย ทีนี้
ได้ครับ
ได้ครับ
วิธีการเล่นนะคะ พี่จะมีตู้แบบนี้
อ่าได้ครับ ผมต้อง อ่านทั้งหมดเลยไหมครับ ทั้งห้าคำเลยไหมครับ
เอาสามในห้าค่ะ
เอาสามในห้านะครับ ละ
อ้อ
อ่า
ฟัง <laughs> ได้เบอร์อะไรคะแกะให้พี่
อ่ะ
เปิดเลยจ้าตั้งตู้ไว้ข้างหน้าเลย
เบอร์สามครับ
โอเค เบอร์สาม
โอ้ย
อันนี้คำของเบอร์สาม
เห็นไหมครับ
โอ้ย
โอ้ แล้วลงจุลทัศน์เด้อ
เบอร์สามครับ
อันนี้คำของเบอร์
โคตรน่ารัก
นี่ครับคือคำนี้นะครับ
โอ้ โหยาวมาก
ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นเลยนะครับว่าคือประโยคอะไร
ตัวฉันเพลินเดินตากลม
ค่ะลองจับข้างดูค่ะ
สามครั้งเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอาเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
หนึ่ง
อันแรก
สองสาม ตัวฉันเพลินเดินตากลมเลยต้องตากลมชมจันทร์เดียวดาย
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 ฉันเพลินเดินตากลมเลยต้องเพลิน
ตัวฉันเพลินเดินตากลมเลยต้องตากลมชมจันทร์เดียวดาย
เฮ้ย
สิบเต็มสิบไม่หักเด้อ
วอร์มครับ ตอนแรกแค่วอร์ม
อ๋อ
ได้
ตัวฉันเพลินเดินตากลมเลยต้อง
ถือว่าแล้วเหรอ
อะไรเดินชมตากลมเดียวดายอะไรไม่รู้
เลขอะไรคะ
เลขหนึ่งครับ
อ่าเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
คือคำว่า
ง่ายหรือยากครับ
ง่าย
ง่าย
อ่า
อ่า คำนี้ครับ
อ๋อไม่ชัด รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
สามครั้งพูดเร็วๆนะคะ
สามครั้ง รถล้อยาง
รถยนต์ เออ
รถรางล้อเหล็ก
รถยนต์
อ่ารถยนต์ล้อล้อยาง รถรางล้อเหล็ก อ่าได้ครับ เอาเลยครับ
หนึ่งสองสาม
มา
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม รถยนต์ล้อยาง รถรางล้อเหล็กรถยนต์ล้อยาง
รถยนต์ยอยางยอยางยอหยิก
รถรางล้อเหล็ก รถยนต์ล้อยาง
ยางยอหยิก
รถรางล้อเหล็ก
โอ้ยทำไมพูดได้อะ
พูดละสิบเด้อ
รถยนต์ยอยาง
เกือบเหมือนกันครับเกือบเหมือนกัน
รถยนต์ยอยางยอหยิก
อันนี้คือวอร์มปะคะ
ทำไมพูดไม่ได้อะ
เอาจริงเลยพี่
เอาจริงนะ
โอ้ย ให้น้องพูดได้อ่ะ
อันสุดท้ายใช่ไหมครับ
พี่อยากให้ได้แล้วเกินอันเนี้ย
เยินเยินเยอะยังยังยังเยอะยิง
อยากให้ได้ก็เกิน
โอ้ย
เบอร์ห้าครับ
จมูกย่นเยย
โอ้โห
หาเบอร์ห้า
โอ้โห
อ่ะ
อ่า
มาลองดูครับ
อ่ะ
มาค่ะ หนึ่งสองสาม
ซ้
ฝนตกปรอยกรกนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอมรอชม พระมรดมดอมดอกขจร
ำฮะ
สองคนชอบจอดรถตรงตรอกยอมทนอดนอน อดกลน รอย
โคตรยาก
พี่เบียร์ทำไมช้า
อ่าต้องเริ่มใหม่ไหมครับ
โคตรยาก
อ่ะให้ก่อนให้ก่อนได้
อ่ะ
ไปตั้งแต่ฝนปลอยแล้ว
รอยน
ฝนปลอยอยู่
ห้าม
รอยนพระมรดมดอกหอมบน
คำเดียว
ขอนตรงคลอง มอนลมบนหวนสอบจน ปอยผมปกคอ สอง สมร สมพร คนจร พบสองอรชร สมพรปองสองสมรยอมลงคลอง ลอยคอมองสองอรชร มอง อกมองคอมองผมมองจนสองคนฉงน
คือคำอะไรเนี่ย ยังฟังไม่รู้เรื่องเลย อ่า
อ่ะเมื่อกี้คือซ้อมใช่ไหมคะ
ยาวมาก
เอาจริงครับ
เอาจริงแล้วเหรอ
ยาวมากโคตรยาก
ถูกหมดไหมคะ
แม้แต่ฝนปลอยอ่ะ
ภาภาพตรงรอยน
รอยน
ทางบ้านว่าไง insert comment อ๋อโอเคได้อยู่
โคตรยากอ่ะ
ลองเอากลับไปอ่านกันดูครับผม
โอเค
ขอคำว่าฝนปลอยคำเดียวได้ไหมคะ
ได้
ปวดคอเลยครับ
ถือว่าผ่านสี่ข้อเก่งมากปรบมือ้
เย น่ารั
ห้าดาวเลยนะคะ
ก
ไปเดี๋ยวเราดูภารกิจถัดไปนะคะน้องจะแปลงร่าง
โอ้ยน้องเก่งน้องเก่งน้องเก่ง
ไปนะคะ หนึ่งสองสาม
ปิง
กลับมาแล้วครับ
เอ้ย
โอเคภารกิจที่สองของเรานะคะคือคืออะไร แคปไม่ทันฉันจะทำหน้ามีม
อ่า
แคปให้ทันเหรอครับ
ใช่
แสดงว่าผมต้องทำเร็วๆเหรอครับ
ทำมีมอะไรอ่ะ
ให้เขาแคปให้ทันแล้วกัน
โอเคได้ครับ
ที่มีทั้งหมดห้าหน้าที่ต้องให้ทำ
หนึ่งในหัวที่อยากให้ทำ
อ่ะ เลือก
อันกลางเลยนะครับ
แล้วแต่
เฮ้ย เฮ้ยมีมอะไรอ่ะทำทุกอันเลยได้ไหมคะ
เซ็กซี่กัดปากครับ
อ้าวเซ็กซี่
หนึ่งสองสาม
โอ้
ครับทันไหมครับ
ทางบ้านบอกว่าขออีกรอบค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องขึ้นมา มองไม่ทันแล้ว
หนึ่งสองสาม
อืม
<laughs>
โอเค
โคตรน่ารัก
เซ็กซี่เซ็กซี่เฉยเลยโอเค
โอ้ยเซ็กซี่มากเลยอ่ะ โอ้ย
มองบนปากจีบ
อ่าถ้ามองบนอุ้ยน่ารักอ
นี่เหรอครับ
ได้มองบนปากจีเอาให้ทันนะเขาแคปหมดแล้ว
่ะ
เขาแคปหมดแล้วแหละ
เนี่ยทันหมดแล้วเนี่ยเพราะว่า
<laughs> ถ้ามองบน อุ้ยน่ารัก
มันต้องจบด้วยน่ารักเนาะ
อืมจบเลยนะ
งงมาก
มองบนอะไรน่ารักขนาดนี้อ่
ยากครับอันนี้
เซ็กซี่น่าจะถนัดสุดถูกไหมอันถัดไป
ะ
เซ็กซี่ก็ยากครับ
อุ้ย
ท่าไหนที่ถนัดสุด
ต้องดูโจทย์อะ หล่อตาหลุด
ฮะถ้าหล่อตาหลุดเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ย
เออ ควัก
น้องจะควักลูกตา
มันอาจจะเป็นเพราะว่าคำเชื่อมหรือเปล่าอาจจะเอาหล่ออย่างเดียวตาหลุดจุกๆอะไรอย่างงี้
น้องจะควักลูกตาออกมา อ้าว โอ้ย
โอ้โหมาแล้ว
โอ้ย
ว้า
โอ้ยนี่มันพี่กุ๊ปปะคะเนี่ย
เหมือนเดินรันเวย์เลยอ่ะ หล่อมาก
โอ้ย
หลุดไปเลยค่ะ
โอ้ย
ตาหลุด
โอเค อีกสองอันพี่ให้ทำให้หมด
อ้าว
ได้ครับ
ทางบ้านบอกว่าอยากให้ทำให้หมด
เยี่ยมค่ะพี่ให้ทำให้หมดเลยค่ะ
ทางบ้านนี่ใคร เอส เอส ไว้ขึ้นมา
วิงดื้อตาใส
วิ่งดื้อตาใส
ตาหลุดแล้วใส่อีกอ่ะ
ไอ้
ทันไหมทันไหม คอมเมนต์ที่
ใส่ไหมครับ
แต่ละมีมคือแบบ
สามสิบบอกว่าไม่ทันค่ะขออีกรอบหนึ่ง
ใจไม่อยู่แล้วจ้า
ตากระตุกอันนี้น่าจะเก่งตาแล้วพี่ว่า
โอ้ย อันนี้ระยิบระยับแล้วค่ะอ่า
ตาใครเขาที
หัวเราะดื้อมาก
อันสุดท้าย อันนี้น่าจะถนัด
อ่า
อันสุดท้ายเหรอครับ
หุย ทำปักจู
เท่บาดใจ
เทบาดใจ
มันต่างกับหล่อตาหลุดยังไงครับ
อ่า
เลยเท่
เท่เหรอครับ
อ่าคิดว่าเท่ที่สุด
คิดว่าเท่ที่สุด
เนี่ย
อยู่เฉยๆก็เท่แล้วปะคะ โอ้
พี่ชายมาเองเลยอ่ะ
ย
อันนี้มันดูโหดกว่า
<laughs> อันนี้เหมือนจะไปตีหัวเลยอะ
เท่ ภารกิจนี้แคปกันทันไหม
ทันค่ะ
ผ่านไหมครับ
ทันแหละ เนาะแคปกันทันเดี๋ยวเรามาภารกิจที่สาม
อ่าแปะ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 
ได้ครับ ทำไมมันไม่มีลูกไหนหล่นลงมาเลย
ไม่เอาซะหน่อยก็ได้
ขยับมันลงดู
โอ้ย
มันแย่งกันลงอะครับ
ปอแปะปอแปะมากเลยอ่ะ
น่าจะอยากให้สองอันแหละที่ว่า
อ่า
หมุน
มันจะพังไหมครับเนี่ย
ไม่พังไม่พังแก๊กเลย กัดกัดปั้น
อ้า
โอเค ออกแล้ว
สีสีลูกบิดก็คือลอกหมดแล้วนะ
อืม
อุ้ย พังเลย
ไม่พังไม่พัง
นั่นแหละ เบอร์
เบอร์ที่พี่อยากให้ได้คือเบอร์อะไรครับ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอก
อืม
เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเบอร์ตอนนี้เลย
หนึ่งสองสาม ตัวฉันเพลินเดินตากลมหรือตากตากลมครับ
<laughs>
เดินตากลม
เดินตากลม
ตากลมใช่ไหมครับ
เดินตากลม
เลยต้องตากลมชมจันทร์เดียวดายโอเค
เดินตากลมเลยต้องตากลม
ตัวฉันเพลินเดินตากลมเลยต้องตากลมชมจันทร์เดียวดาย
แต่ต้องตากลม
ตากลม
ตากลม
อ๋ออันที่สองคือตากลมใช่ไหมครับ
เรามีสักอันอยากให้ลองอ่าน
อืมเรามี
อันไหนครับ
อ่านเราไม่ให้ไม่เราล็อบบี้มาทางบ้านบอกว่าด้วยความที่ว่าผิดเมื่อกี้เราเลยให้อีก
ให้ลองให้ลองให้ลอง
อืม
หนึ่งคำ
ทางบ้านบอกว่า
<laughs> ทางบ้านบอกเหรอ <laughs> ลองใช่ไหมครับ
ซูฉีซูสีชี้ชูสีชูสีชี้ซูฉีซูสีซูสีชูสีชี้ซูชิชูสีซูสีซูสีชี้ชูฉีซูสีชี้ชูฉีชูสีชี้ซูชิชูฉีซูสีชี้ชูฉีซูชิ
ซูสีซูซูชิ
น้ำลายเต็มกระดาษไปหมด
โอ๊ยเปียกเพราะฝนหรือเปียกเพราะอะไร
ชูฉีชูชูชิ
น้ำลายครับ
ปึ้งเออเราตัด
ตึง โอ้ยน่ารัก
กลับมาแล้วครับผมปักจีบเป็นไงครับ
อันนี้มือจีบ
นี่เหรอครับ
โอ้ยน่าร
ได้ลองบนปากัจีบเอาให้ทันนะยืนก็ได้นะ
ก อ้า
หลุดปะ
อ้าวหลุดจ้ะ
คอขาด
อ้า
อ่ะเออ
ย่อย่อเย่ย่อ
ได้
โอ้ย
อ๋อ
ขอซื้อมาไว้ที่บ้านได้ไหมคะ
โอเค
ไม่ไหวค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ reaction ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็น mission ที่แบบมีความตลกสนุกสนานแล้วก็น่ารักมาก คือมีมแต่ละมีมก็คือฆ่าเราได้นะคะฆ่าได้ค่าจริงๆนะคะ ส่วนเราก็ฆ่าได้ค่าเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด subscribe ให้อ่าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ